สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องเทพเจ้าแห่งหงส์สวรรค์ตอนที่ 108 ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับและก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปลยุทธภพแปลภาษา V2 กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย เปิดเรื่องมาที่พระเอกกำลังจะแต่งงานกันนะครับ สามี ข้าสับสนทำตัวไม่ถูกจริงๆ ทำไมล่ะท่านพี่รู้สึกยังไงเหรอ ก็อยู่ๆข้าก็ได้แต่งงานกับเจ้าไงข้าไม่คิดไม่ฝันเลยจริงๆว่าคนอย่างข้าจะได้ดอกฟ้ามาเป็นคู่ครอง พูดอะไรของท่านพี่น่ะข้าก็อายเป็นนะ มานี่เถอะมาดื่มเหล้ามงคลที่ทุกคนเตรียมไว้ให้เรากันดีกว่า ตั้งแต่ที่ท่านพี่ขโมยเสื้อผ้าของข้าในป่านั้นก็ผ่านมานานแล้วโชคชะตาเล่นตลกจริงๆ ตอนนี้ข้ากลายเป็นภรรยาของท่านไปแล้วสินะ ข้าเริ่มกลัวแล้วเหมือนกันนะตอนนี้ ไม่ต้องกลัวข้าหรอกน้องหญิงตอนนี้เราเป็นสามีภรรยากันแล้วข้าจะทนุถนอมเจ้าให้ดีที่สุดแต่ตอนนี้ข้า เพียงอยากมองใบหน้าของเจ้าแค่คนเดียวเท่านั้น จวบ โอ้พระเอกลุกเร็วนะ โซเดมาคอมกันเรียบร้อย3 วันต่อมาโหเล่นยาว3 วันเลยพระเอกเรา น้องหญิงวันนี้พี่ต้องกลับไป หาพ่อตานะรีบๆตื่นเถอะเราอยู่ในนี้มา3 วันแล้วนะ ขอนอนต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอท่านทำข้าหมดแรงลุกไม่ขึ้นเองนะ ตื่นเถอะเดี๋ยวคืนนี้พี่จะทำให้เจ้าหลับฝันดีนะ ศิษย์ข้า เอ๋ อาจารย์ ฉันมาที่นี่ได้ยังไงครับอาจารย์ ข้าหาตัวเจ้าน่ะไม่ยากหรอกข้ามีบางสิ่งอยากจะเอามาให้เจ้าแต่ก็ไม่คิดว่าศิษย์ของข้าจะแต่งงานฮึฮึ แฮ่แฮ่ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโชคดีแบบนี้ภรรยาของข้างามมากนะอาจารย์ น้องหญิงมานี่เถอะนี่คืออาจารย์ผู้มีพระคุณของข้า ค่ะท่านพี่ ข้าน้อยซูเหยา คารวะท่านอาจารย์ค่ะ ฮ่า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 ดีดีเจ้างามมากสมกับศิษย์ของข้าจริงๆ <coughs> ครั้งนี้ข้ามาฉุกละหุกจึงไม่ได้มีของวิเศษติดมือมามากมาย กระบี่บินคู่นี้ข้าขอมอบให้เจ้าทั้งสองเป็นของขวัญแต่งงานก็แล้วกัน ตอนที่109มันเหมาะกับเจ้ามากนะซูเหนียน ให้พลังวิญญาณกับพลังปราณส่งเข้าไปในดาบมันสามารถปกป้องพวกเจ้าจากอันตรายได้ในระยะ10 เมตรทันที ขอบคุณท่านอาจารย์ ข้ารู้ว่าเจ้าเพิ่งแต่งงานตัวข้าอยู่ที่นี่มา2 วันแล้ว ในเมื่อตอนนี้ศิษย์ข้ามีครอบครัวแล้วข้าก็จะไม่ปิดบังอะไรกับพ่อตาและภรรยาของเจ้า เราจะไปที่จวนเจ้าเมืองกันไปคุยกันที่นั่นล่ะ ไปกันเถอะ โอ้โห ว้าว เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วขอรับท่านเจ้าเมือง คุณหนูกับสามีของนางบินอยู่บนฟ้ากับใครก็ไม่รู้ขอรับ ทหารหน้าประตูรายงานว่าคนที่มาด้วยอยู่ในระดับมหาจักรพรรดิขอรับ ฮะฮะ อาจารย์นี่คือพ่อตาของข้าเองครับ พ่อตานี่คืออาจารย์ของข้าครับ ข้าน้อยเป็นเพียงเจ้าเมืองเล็กๆไม่ได้ต้อนรับอย่างเต็มที่ได้โปรดให้อภัย คนคนนี้อยู่ระดับสูงสุดของมหาจักรพรรดิแล้วลูกเขยเราโชคดีจริงๆแบบนี้ภายหน้าตระกูลเฉินคงมีกำลังสนับสนุนเพิ่มมาก หากถูกรังแก ไม่เป็นไรข้ามาที่นี่เพราะมีเรื่องอยากจะบอก เมื่อเห็นว่าพวกเจ้าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ฮ่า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  ดีจริงๆเราต่างเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเชิญเข้าไปคุยกันด้านในเถอะ เอ๊ะ มันเป็นเรื่องจริงเหรอ ข้าไม่ชอบพูดปดอยู่แล้ว ถูกต้องสู้เนียนสิทธิ์ข้า รวบรวมวิญญาณแห่งมังกรได้3ส่วนข้าเองก็รวบรวมมาได้อีก4ส่วนยังขาดอีก2ส่วนเพื่อที่จะเปิดใช้วิญญาณปราณมังกรเทพสูรที่อยู่ในตัวข้า หากได้มาครบสู้เหนียนจะสำเร็จวรยุทธ์ที่ข้าตั้งใจไว้แต่ถ้าได้ไม่ครบโอกาสแข็งแกร่งถึงจุดสูงสุดก็ยากมาก มังกร วรยุทธ์แห่งมังกรโบราณนั่นเหรอเช่นนั้นให้ข้าไปด้วยข้าจะช่วยเอาส่วนที่เหลือมาเอง นี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะข้าไม่สามารถสู้ไป แล้วดูแลพวกเจ้าไปด้วยได้หรอกนะ ถึงจะเป็นซูเหนียนตอนนี้ข้าก็ไม่คิดว่าจะเอาเขา เข้าไปด้วยหรอกนะคงจะให้อยู่ห่างๆข้าจะจัดการเอง ข้าขอตามท่านพี่ไปด้วย ข้าเกรงว่าฐานการปลูกฝังปราณของเจ้าจะยังทนอากาศหนาวเหน็บของยอดเขา ว่านเหลินไม่ได้หรอกนะ งั้นท่านพี่ล่ะคะ เขามีการปลูกฝังสองแบบ ทางกายภาพของเราก็พอทนได้อยู่ การอดทนอยู่ที่นั่นจนจบการต่อสู้ถือเป็นบทเรียนที่ดีของเขาเหมือนกัน ถ้าเช่นนั้นอาจารย์โปรดรออีก 2-3 วันได้ไหมคะ ในบ้านของข้ายังมีสมุนไพรดีๆอีกมาก ที่อาจจะเพิ่ม พลังปราณ ให้กับท่านพี่ได้ขอให้เขาได้เตรียมพร้อมให้มากกว่านี้อีกสักหน่อยท่านพ่อของข้าก็คงยินดีที่ท่านพี่ได้ใช้ยาพวกนั้น หือ เจ้าลูกคนนี้พ่อแต่งงานแล้วจะทำอะไรไม่ปรึกษาข้าก่อนเลย เอาเถอะนี่กุญแจเจ้าพาซูเหนียนไปเลือกตามใจชอบเถอะ ฮิฮิขอบคุณท่านพ่อ ขอบคุณท่านพ่อตา ท่านพี่ไปเร็วเข้าท่านโชคดีแล้วยาของท่านพ่อน่ะดีมากๆเลยละปกติท่านจะหวงมากไม่เคยมีใครได้ไปหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าขออภัยที่เลี้ยงดูลูกสาวมาตามใจเช่นนี้ ฮึฮึภรรยาของศิษย์ข้าก็คือศิษย์ข้าเช่นกันเขาเหมาะสมกันมากแล้วที่110ดูสิดูสินี่คือชุดเกราะกันลมหนาวพิเศษสำหรับท่านพี่ เห็นไหมล่ะไม่มีทางหนาวแน่นอนแบบนี้ เหงื่อแตกพลักๆแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่ารีบถอดออกมาเถอะ พ่อดูสิยาพวกนี้ข้าคัดมาอย่างดีเลยนะทุกขวดสามารถเพิ่มพละกำลังกับพลังปราณได้เป็นอย่างดีโดยที่ผลข้างเคียง นั้นมีน้อยมากๆเลยล่ะฮ่าฮ่าฮ่าเอาไปเถอะไม่ต้องมาบอกข้าหรอก พวกเราก็แค่คนแก่ๆกันแล้ว ไม่เข้าใจนิสัยเด็กๆพวกนี้หรอก ข้าถึงเห็นควรปล่อยให้พวกเขาเตรียมตัวกันเองให้ดีข้าทำหน้าที่พ่อและพ่อตาที่ดีเท่านั้นก็พอ แบบนี้คงต้องรบกวนท่านเจ้าเมืองอีกสักพักแล้วสินะ ข้าเกรงใจท่านจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าพูดอะไรอย่างนั้นท่านปรมาจารย์ข้าเต็มใจ เราก็คนกันเองทั้งนั้นคิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของท่าน ขอบใจมากท่านขอบใจท่านมากจริงๆ ท่านพี่คะ ยาพวกนั้นมันมีผลกระทบน้อยก็จริงแต่ท่านกินไปจำนวนมากๆแบบนั้นท่านจะย่อยพลังของมันได้จริงๆหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก วิธีย่อยสลายพลังพวกนี้ข้าเคยเรียนมาตอนอยู่สถาบันชิงหลินเป็นวิธีจากสมัยโบราณในการย่อยพลังของ ยาเวท เอาไว้มีเวลามากกว่านี้พี่จะสอนเจ้าเอง ปล่อยให้ยามันทำหน้าที่ของมันไปเถอะตอนนี้พี่อยากทำหน้าที่ของสามีน่ะ จวบอุ๊ย พระเอกเรื่องนี้ สุดจัดไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ข้าจะกลับมาอย่างปลอดภัย ดูแลตัวเองด้วยนะคะท่านพี่ อย่าลืมเอามังกรกลับมาให้ข้าด้วยดูด้วยนะ ได้เวลาแล้ว ข้าพร้อมแล้วท่านอาจารย์ ซูเหนียนหากเจ้าจะดูดซับเลือดมังกรแล้วก็เจ้าจะเสียพลังบางอย่างไปนะ พี่สาวข้าถามอะไรหน่อยท่านปรากฏตัวแบบนี้อาจารย์ของข้าไม่เห็นท่านหรอกเหรอ เจ้านั่นน่ะเหรอเขายังไม่แข็งแกร่งถึง1 ใน 10ของข้าด้วยซ้ำ ว่าแต่เจ้านั่นแหละมีทั้งข้ามีทั้ง ยายอาจารย์ใหญ่นั่นเจ้ายังลืมได้ลงนะ ไม่คิดหรือว่า ข้าเห็นทุกอย่างที่เจ้าทำน่ะ <laughs> มีรักใหม่ก็เลยลืมรักเก่าสินะหึง ข้า ก็ข้าดันโดนจับแต่งงานนี่นา ผู้ชายจะมีเมียสักกี่คนมันก็ย่อมได้หากเจ้ามีความเท่าเทียมกันล่ะนะ ยังไงก็เถอะลืมเรื่องตรงนี้ไปก่อนแล้วกันการดูดกลืนเลือดมังกรจะทำให้เสียพลังบางอย่างไปก็จริงแต่มันก็ทำให้พลังที่แข็งแกร่งมากๆในตัวเจ้าถูกปลุกขึ้นมาแทนเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยละ ถือว่าเป็นโชคดีของเจ้าและข้า เอาเถอะเรื่องผู้หญิงของเจ้าข้าจะไม่ยุ่งก็แล้วกันปล่อยให้เจ้าเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองจะดีกว่า แต่ยังไงก็ตามนะเรื่องการสร้างร่างใหม่เกิดใหม่ของข้าน่ะ ต่อให้เจ้าโชคดีแค่ไหนก็คงอีกนานกว่าที่จะแข็งแกร่งถึงขนาดจะช่วยข้าได้เพราะงั้นข้าก็ยังไม่รีบ จัดการกับปัญหาของตรงหน้าก่อนจะดีกว่าเพราะหนุ่มเนื้อหอม อาจารย์ครับว่าไง คือข้ามีเพื่อนคนหนึ่ง ถ้าข้าฝึกฝนร่วมกับนาง ข้าจะฝึกสำเร็จได้โดยลดระยะเวลา ไปได้ถึงครึ่งหนึ่ง หือหน้าตอนที่111อะไรกันครับก็แค่เพื่อนเฉยๆแบบว่าเพื่อนสนิทมากๆนะ ข้ายังไม่ได้ถามอะไรสักหน่อยฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าจะต้องดูดซับพลังของมังกรตัวใหญ่ขนาดนั้นแน่นอนว่าจะต้องเสียพลังปราณไปมากแน่ ในเมื่อเจ้าเสนอทางที่จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาให้แก่การฝึกฝน ลงได้ข้าก็เห็นด้วยหากจะพานางไปกับเรา นำทางไปเลย ว้าวพี่ซูเนียนกลับมาแล้ว พี่ซูเนียน สวัสดีครับทุกท่าน ถ้าข้ากลับมาเยี่ยม เยี่ยหลานเอ้ย คณบดีน่ะนางอยู่หรือเปล่า อยู่ครับ คณบดีอยู่ที่ห้องโถงใหญ่ครับ เยี่ยหลาน ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวใหม่ด้วยนะลูกเขยของเจ้าเมืองเทียนฟางข้าควรจะเรียกเจ้าว่าอะไรซูเหนียนหรือเฉินเหนียนดีล่ะ อาจารย์ของข้าเพิ่งจะเจอมังกรตัวหนึ่งและมันส่งผลโดยตรงกับพลังวิญญาณปราณของข้า ข้ากับอาจารย์จะไปล่ามัน ถ้าได้พลังของสายเลือดมังกรทั้ง9พลังของข้าก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ ถ้าเจ้าเต็มใจไปกับข้า พลังของเจ้าก็จะส่งผลให้ปราณที่ข้าได้รับจากมังกรตัวนั้นเพิ่มเป็น2เท่ามันอาจจะทำให้ข้าเลื่อนเป็นระดับมหาจักรพรรดิขั้นแรกเลยก็ได้ มากับข้าเถอะไม่ว่ายังไงเราก็ต้องเข้าไปที่เมืองหลวงหากเจ้ายังคงคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้ข้าก็คงไม่สามารถแข็งแกร่งไปกว่านี้ได้และสัญญาที่ให้ไว้ก็ทำไม่ได้อีก นะนี่เจ้า เราต้องแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นหากไม่มีพลังก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เจ้าน่ะ น่าจะเข้าใจจุดนั้นดีกว่าใคร ข้าอาจจะไม่มีคุณสมบัติเป็นสามีของเจ้าได้แต่ข้าจะปกป้องเจ้า ตลอดชีวิตให้ได้ อาจารย์ยอดเขาว่าเหลินนี้ยังกับนรกน้ำแข็งเราจะสามารถฆ่ามังกรนั่นในสถานที่นี้ได้จริงๆหรอครับ นิกายเทพปีศาจและสายเลือดเทพปีศาจ ที่ไหลเวียนในร่างเจ้าเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าได้เสมออย่าลืมสิว่าที่ผ่านมาเจ้าเอาชนะผู้ที่มีระดับพลังยุทธเหนือกว่าเจ้าไปได้กี่คนแล้ว ก็จริงแต่ข้าก็ไม่อยากให้เราประมาทจะดีกว่าครับ ฮ่าฮ่าฮ่าพูดได้ดีศิษย์ข้า แต่ถ้าข้าไม่มั่นใจก็คงไม่พาเจ้ามาหรอกนะ วันนี้หลังจากสังหารมังกรตัวนี้ได้แล้วนิกายของเราก็เข้าใกล้การฟื้นฟูขึ้นอีกครั้ง ตูม ขึ้นมาแล้วเจ้ามังกร ตอนที่112ว้า ฮึฮึ วุ้ม ว้า ทักษะดาบโลหิตของนิกายเรา ดูข้าให้ดีๆล่ะ เพลงดาบฆ่ามังกรฝ่ายวิญญาณ ทำเสียงมังกรไม่ถูกนะครับ ชึงฟันไปแล้ว ตูม เป็นอะไรหรือเปล่าครับท่านอาจารย์ อาจารย์ของเจ้าจะไม่เป็นไรเหรอโดนไปขนาดนั้น ไม่น่าจะมีปัญหา นะถ้าอาจารย์ไม่แน่ใจว่าจัดการได้คงไม่ชวนเรามาเสี่ยงอันตรายแบบนี้หรอก แกรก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  ดาบพุ่งมาแล้ว ย่า เอามังกรตอนที่113ล่วงลงมาทางนี้แล้ว รีบหนีออกไปจากที่นี่กันเถอะ เจ้ารีบหลบไปก่อนเถอะ ว่าไงนะ ข้าจะอยู่ช่วยอาจารย์ของข้าก่อน ยา เจ้ามัวทำอะไรอยู่ซูเหนียน รีบไปดูดซับปลามังกรกับเลือดของมันสิ อาจารย์ท่านจะทำอะไร <laughs> จับแกพา เอาของดีๆถึงนั้น ในนี้ร้อนจัง ที่สำคัญทำไมต้องจับข้าแก้ผ้าด้วยล่ะ เจ้ารอเขาอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าหนาวก็สร้างที่พักซะ การดูดซับน่าจะต้องใช้เวลาประมาณ3 วัน รอจนกว่า ปราณของเขาจะเสถียรดี แล้วจึงค่อยลงเขามาหาข้าก็แล้วกัน เจ้าสารเลวพวกนี้คิดจะใช้ร่างกายของข้า ทำให้พลังนั่นเสถียรไวขึ้นสินะ ข้าไม่น่ารวมตัวมาเลย ต้องนอนกับเขาอีกครั้งงั้นเหรอ น่าอับอายจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เรื่องนี้มาได้ถึงตอนที่113นะครับ ถ้ามีตอนต่อไปอัปเดตมาแล้วผมจะรีบ ทำลงให้ได้ดูกันนะครับ ก็ ไว้เจอกัน เรื่องอื่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืม ไปกดติดตามเพจผู้แปลยุทธภพแปลภาษากันด้วยนะครับ เขาจะได้แปลมาให้เราดูกันเร็วๆนะครับ